ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันพฤหัสบดี วันที่ 30 เดือนที่ 3 ในหัวข้อเรื่อง ผลและประโยชน์ของการอธิษฐานเสมอ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 1 พระเยซูตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟังเพื่อสอนว่าเขาทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอและไม่อ่อนละอาใจ ลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 1 พี่น้องคะ การอธิษฐานเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคริสเตียน มีบางสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนแปลงจนกว่าคุณจะอธิษฐาน การอธิษฐานไม่เพียงแต่ครอบคลุมถึงการสื่อสารเท่านั้น เนื้อหาของการอธิษฐาน แต่ยังครอบคลุมถึงการใคร่ครวญของเราในช่วงเวลาของการอธิษฐานด้วย แม้แต่ความสันโดษก็สำคัญ เมื่อคุณต้องปิดกั้นตัวเองจากทุกสิ่งและคนอื่นๆ และอยู่คนเดียวกับพระวิญญาณของพระเจ้า เพื่อพระองค์จะสามารถพูดคุยกับคุณและเปิดตาของคุณ ขณะที่คุณพูดภาษาแปลกๆ หมุนความคิดของคุณผ่านทางพระคัมภีร์ พระองค์จะทรงเปิดเผยพระองค์เองและความจริงของพระองค์แก่วิญญาณของคุณ ฮาเลลูยานะคะ นี่คือเคล็ดลับบางส่วนจากอาณาจักรของพระเจ้าที่ประทานให้แก่ลูกๆของพระองค์ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณควรดำเนินชีวิตอยู่อย่างมีชัยชนะ แม้จะอยู่ท่ามกลางพายุ และชีวิตแห่งชัยชนะในพระคริสต์นั้นเรียบง่ายมาก เมื่อใดก็ตามที่เป็นไปได้ที่จะอยู่ห่างจากสิ่งอื่นเพื่ออธิษฐาน จงทำสิ่งนั้น จงกระตุ้นตัวเองเสมอ และตอบสนองต่อการเรียกร้อง และความเร่งด่วนของคำอธิษฐานจากวิญญาณของคุณ พระเยซูตรัสไว้ในพระธรรมเอเฟซัส บทที่ 6 ข้อที่ 18 ว่า มนุษย์ควรอธิษฐานอยู่เสมอ ซึ่งกล่าวว่า จงอธิษฐานในพระวิญญาณทุกเวลา โดยการอธิษฐานและการวิงวอนทุกๆอย่าง พี่น้องคะ จงให้ความสนใจกับการอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ คุณต้องอธิษฐานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอ คำพูดต้องได้รับการเสริมพลัง สื่อสาร ได้รับแรงบันดาลใจ และได้รับการเจิมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นคือสิ่งที่สร้างความแตกต่าง สรรเสริญพระเจ้า ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาบนสวรรค์ ขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษ ในการสามัคคีธรรมกับพระองค์ในการอธิษฐาน ข้าพระองค์ได้รับการฝึกวินัย เพื่อให้ได้รับการกระตุ้น และตอบสนองต่อเสียงเรียก และความเร่งด่วนของการอธิษฐานจากวิญญาณของข้าพระองค์ ผ่านทางการอธิษฐาน วิญญาณและความคิดของข้าพระองค์ถูกปรับสภาพ จนกระทั่งความคิดของพระองค์กลายเป็นความคิดของข้าพระองค์ และคำพูดของพระองค์กลายเป็นคำพูดของข้าพระองค์ ซึ่งสื่อสารโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลกของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์